ครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาแจกสูตรอีกแล้วครับเปิดให้ได้โยฮันครับจะจะมีสูตรยังไงเปิดยังไงเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าก่อนไปเริ่มรับชมเนี่ยขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับใครเปิดได้ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเพื่อนๆเกมเนี่ยก็ อ่าสักตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเกมตั้งแต่สี่ทุ่มเนี่ยแจกให้เปิดนักเตะฟรีๆสองครั้งครับใครที่ยังไม่ได้รับเนี่ยรีบเข้ามารับกันด้วยนะฮะเกมใจดีมากๆครับไป อ้าวฮะถ้าจะใช้สูตรผมก็ตามนี้ได้เลยนะฮะ ดูฮะผมกดแบบไหนอะไรแบบไหนกดตามได้เลยนะฮะ
Now, give me something to hold on to, to hold on to. Give me something to hold on to, to hold on to. To hold on to, to hold on to, to hold on. Now, give me something
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
to hold on to, to hold on to.